เลฉลองใหญ่ครบรอบ สามสิบ ปี ให้ทุกเจนได้จอย แค่สแกนหน้าซองและกรอกโค้ดในซองเลสุข
มอม
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
บิ๊กแอ
เฮ้ย
ด
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็ยังเชื่อมานะ
ไอเนี่ย
ยูวันบอก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
มือไม่มีเพลงภูมิแพ้กทมของอะตอมนั่นเอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
สองคน พุทธนาสนาสวัสดีกันต่อเลยนะครับนานยังนานวาชีวยะไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีวิตนะครับ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ
ขอให้ปิด
รามราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพเตรียมที่จะจัดงานสมโภชพระอาราม สองร้อยสามสิบ ปีช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและฉลองการขึ้นสู่อันดับที่ สิบเจ็ด สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของโลกและเป็นอันดับที่ สาม ของเอเชียลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การงานทุกอย่างทุกอาชีพย่อมจะมีจรรยาบรรณของตนเอง จรรยาบรรณนั้นจะบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ตาม แต่เป็นสิ่งที่ยึดถือกันว่าเป็นความดีงามที่คนอาชีพนั้นพึงประพฤติปฏิบัติ หากผู้ใดล่วงละเมิดก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายทั้งแก่บุคคล หมู่คณะ และส่วนรวมได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว